วันนี้ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production มีสาวน้อยหน้าใส หวานเจี๊ยบมานำเสนอให้ชมกันค่ะ เป็นวัวของน้องโอแห่งบ้านเอียด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยน้องโอนะคะก็จะเป็นคนพาเราไปดูวัวสวยๆ ถ้าหากไปเจอที่ไหน ก็มักจะส่งข่าวให้เราเป็นประจำเลยค่ะ สำหรับสาวน้อยตัวนี้นะคะมีชื่อว่าน้องเมย่าค่ะ อายุ หก เดือน เป็นลูกของวีโก้ แม่ลูกยอดอาเซียน ยายเป็นลูกของโชคเศรษฐี น้องเมย่ามีจุดเด่นตรงที่สีแดงจัด ใบหูกว้าง ทรงสวย วัวใบเปิดแบบนี้ เซียนบอกว่าบรีดลูกสวยๆได้ง่ายมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็มีกระดูกใหญ่ แข้งขาดี หน้าหวาน กระบาลกลม หากใครสนใจอยากชมตัวจริง ก็ติดต่อน้องโอได้เลยค่ะ รับรองว่าตัวนี้อนาคตแม่บล็อกเกรดพรีเมียมแน่นอนค่ะ น้องอิ๋วก็อยากได้เหมือนกันนะคะ แต่ติดอีกนิดเดียวค่ะ ติดตรงเงินไม่มีนั่นเองค่ะ <laughs>
โอ้ตัวตัวหัวนี่ ซื้อวางได้ครับ
แม่ย่าครับ
ย่า
ได้หกเดือนครับ
เป็นลูกเป็นลูกของ
ลูกของวีโก้ครับ แม่เป็น ลูกยอดอาเซียนครับ ยายเป็นลูกโชคเศรษฐีครับ
อายุหกเดือน
หกเดือนครับ
เปิดราคาป่ะครับ
เปิดครับผม
เปิดเท่าไหร่
เปิดหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับ
อืม
ต่อรองได้
ครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อ เบอร์โทร
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
แปดหกสี่ ศูนย์สองหนึ่งสี่ครับ
ครับ งัวอยู่ไสครับเนี่ยงัวอยู่บ้านไหนครับ
ว่าอยู่บ้านเอียดครับผมตำบลขอห่างจากสนามห้าร้อยเมตรครับสนามมันหัน
บ้านนี้ โอเคครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ บ่ผิดหวังครับ
แม่เพิ่น